สวัสดีครับวันนี้กลุ่มพวกผมจะมาสาธิตการหายใจเข้าหายใจออกนะครับ มือซ้าย แทนกระดูกซี่โครงครับมือขวาแทนกระบังลมนะครับ เริ่มเลยนะครับหายใจเข้านะครับ กล้ามเนื้อซี่โครง ลดตัวทำให้กระดูกซี่โครงยกสูงขึ้น นะครับ กล้ามเนื้อกระบังลม หดตัวทำให้กระบังลม เคลื่อนต่ำลงนะครับปริมาณในช่องอกเพิ่มมากขึ้นแต่ความดันในปอดจะ ลดลงนะครับ
การหายใจออกนะครับ กล้ามเนื้อซี่โครง แถบนอกจะคลายตัวนะครับและกระดูกซี่โครงจะลดตัวต่ำลงปึ๊บแบบนี้ กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัวและกระบังลมจะโค้งขึ้นปึ๊บแบบนี้นะครับ นั่นทำให้ปริมาตรในช่องอกลดลงและความดันอากาศในปอดเพิ่มขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ
วัด